ว้ายเบอร์สองคือตาฮักแท้ ว้านั่งนั่งนั่งโอ้ยนางงาม ป้าดเบอร์สองบ่ได้ธรรมดาเด้มึงนะเอ้ยงามคักมึงแน่พี่น้อง มึงแน่ จักอีหยังโอ้เตรียมกินข้าวแลงได้พี่พี่น้อง เตรียมเตรียม เตรียมกินข้าวแลงแล้วโหนะ มันคือสบสวยคักแท้ นะ เฉิดเนาะลูกเนาะ นั่งซื่อๆใส่ตัวหนึ่งพูนตัวหนึ่ง พูนตัวหนึ่งพี่น้อง พูนเห็นบ่พูน พูน มามาลูกเตรียมมานี่มามามาเออมา มาลูกมาอู้ยตัวนี้แห่งผู้งามครับพี่น้อง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งนั่งบัดนั่ง นั่งนั่งลงมันจะงามคืออีบูนั่งลงพูนอีบูมันงามค่ะกันได้นั่น พูนอีบูนั่งลงอีบูมันงามไปนั่งน้ำมันมีมานั่งมานั่งเฮี้ยงกันเออเดี๋ยวแม่ไทยให้ อู้อีบูงามดนดนใส่เทือเนาะ งามคักอีบูก็ได้เตียนั่ง มักเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนี่เบอร์สอง ว้ายเบอร์สองคือตาฮักแท้ ว้านั่งนั่งนั่งโอ้ยนางงาม ป้าดเบอร์สองบ่ได้ธรรมดาเด้มึงนะ เบอร์หนึ่ง ป้าด เอาเบอร์หนึ่งหัวหลุดหัวหลุดบ่ลูกวะเออเดี๋ยวแม่ไปใส่ให้ไหม <laughs> อยากวิ มึงเบอร์สองพอดีคักเนาะมึงนะ เดี๋ยวไปใส่ให้เบอร์เบอร์สองเบอร์หนึ่งให้กันเนาะ โอเคคลิปลงก่อนยังจะปอนเขาอีอ้วน มันสั่นวิกหลุดล่ะมึงวิกมัน นอนรอ เดี๋ยวใส่วิกพุละอันนางเฉิด มาเบิ่งข้างหน้าบัน นอนมาเบิ่ง พอได้หัว ไป ปัดจิโตเตรียมกินข้าวแลงได้พี่พี่น้อง เตรียมเตรียม เตรียมกินข้าวแลงแล้วโหนะ มันคือสบสวยค่ะแท้ นะ เฉิดเนาะลูกเนาะ นั่งซื่อๆใส่ตัวหนึ่งพูนตัวหนึ่ง พูนตัวหนึ่งพี่น้อง พูนเห็นบ่พูน พูน มามาลูกเตรียมมานี่มามามาเออมา มาลูกมาอู้ยตัวนี้แห่งผู้งามครับพี่น้อง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งนั่งบัดนั่ง นั่งนั่งลงมันจะงามคืออีบูนั่งลงพูนอีบูมันงามค่ะกันได้นั่น พูนอีบูนั่งลงอีบูมันงามไปนั่งน้ำมันมีมานั่งมานั่งเฮี้ยงกันเออเดี๋ยวแม่ไทยให้ อู้อีบูงามดนดนใส่เทือเนาะ งามคักอีบูก็ได้เตียนั่ง มักเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองนี่เบอร์สอง ว้ายเบอร์สองคือตาฮักแท้ ว้านั่งนั่งนั่งโอ้ยนางงาม ป้าดเบอร์สองบ่ได้ธรรมดาเด้มึงนะ เบอร์หนึ่ง ป้าด เอาเบอร์หนึ่งหัวหลุดหัวหลุดบ่ลูกวะเออเดี๋ยวแม่ไปใส่ให้ไหม <laughs> มาเล่นหยอกวิก มึงเบอร์สองพอดีคักเนาะมึงนะ เดี๋ยวไปใส่ให้เบอร์เบอร์สองเบอร์หนึ่งให้กันเนาะ โอเค ในใส่วิกมันสั่นหางมันอารมณ์ดี บ่ค่อยเห็นมันอารมณ์ดีเด้ตัวนี้ มันในใส่วิกมันมีความสุขมึงนะทุกคน มีความสุขอีหนูหน่อย เตี้ยน่ารักว่ะ ว้ายดูสิ เห็นว่ามันน่ารักมันมันคือแห้งไหมมัน ดีใจ สวยว่ะ สวยว่ะดูดิเตี้ย เตี้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ เนาะ เลิศว่ะ อื้อหือเลิศมาก รอสี่ทุ่มก่อนอ้วนค่อยกิน นอนรอกินข้าว ดูดิทุกคน สี่ทุ่มกว่ากันเดี๋ยวแม่ป้อน เออ เตี่ยกินแล้วยังยัก มื้อนี้อดข้าวเบิดมื้อตั้งแต่มื้อเช้าบ่กินอิหยังมื้อละอย่างมากินมื้อหันเนาะ งามเลยกินละงามเลย สวยมากเลยมึงนะ เลิศเลยค่ะอู้ยสวยเตี่ยอ้วนนะพี่อ้วนอ้วนนะเบิ่งมันมันสิถ่ายคลิปกับแม่นั่งลงมานี่นั่งแม่สิถ่ายให้เร็วๆนั่ง นั่งมันจังผู้งามเออแม่ถ่ายอู้มันผู้งามคักมึงนะ มึง มันผู้งามเอ้าเออคันว่าผู้งามมันมัก โอ้โห คุณหนูแม่มึงนะ คือหนูพร้อมบ่เคยคือหมาเด้มึงนะ คือหนู ไปเบิ่งข้างหน้ากันนะ กินข้าวแล้วเนาะเพราะเรามากินสองจาน อืม มาเบิ่นเนาะ งามคักอีหลีเลยว่ะเนาะมึงไหม สวยเว้ย เอานั่งนี่ละ <laughs> สั่นหาง โอเค นี่คนเก่งกินข้าวแล้ว อดมาเบิดมือคนละมากินมังหันเงยขึ้นเงยขึ้น เอาใส่วิกแล้วคือหัวจุ่มมังสั่นเงยขึ้น เอามันเหยียบวิกนั่งลงนั่ง นั่งนั่งลงแม่สิถ่ายคลิปคลิปงามๆให้ลง YouTube เร็วๆนั่ง นั่งใส่วิกแล้วคือเป็นหัวเอียงมานี่แม่ดึงวิกให้ มานี่ นั่งลงกันนะ ไม่ ย่างหาพวงอย่างนั่งนั่งเดี๋ยวนี้นั่งบัดนี้นั่ง หันหน้ามา เออพี่น้องเบิ่งแหน่มันมาอยู่ซื่อๆเด้ มึงสิย่างไปใส่มานั่ง โอ้จะเป็นคือลิงอุล่างอุตังครับมัน พี่มานั่งพี่ ไปละบันมันกินข้าวแล้วมันบอกกินข้าวเบิดมือมันเพิ่งตื่นมากินมันหัน เอ้ยงามคักเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่ จักอีหยัง